อย่างคันนี้ Tesla Model Y รอบคันประมาณเท่าไหร่พี่ไม้
รอบคันกดดูน่าจะมี800,000
ประมาณ 800,000 ใช่ไหมพี่
<laughs> แต่งเยอะมากเลยครับคันนี้
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็อยู่กับผม ball VCK นะครับวันนี้เรามาไทวันกันอีกแล้วเพราะว่าวันนี้จะพาไปดู Tesla Model Y นะเพื่อนนี่เลย บอกเลยว่าไม่เคยเห็นแน่นอนเพื่อนเป็นไงคันนี้ แค่สีก็ว้าวแล้วเพื่อนเป็นสีแมลงทับแล้วกันนะผมเรียกว่าสีแมลงทับนะเพื่อนเห็นปะด้านหน้ามันจะเป็นสีม่วงนะพอผมเดินไปเรื่อยมันก็จะค่อยๆเฟดสีเป็นสีเขียวสีน้ำเงินนะเพื่อนเนาะแล้วที่สำคัญผมไปดูด้านกันชนหน้านี่ไม่เคยเห็นแน่นอน เทสลาเปลี่ยนกันชนหน้านะเป็นของ StarTech นะอันนี้คือเป็นกันชนแท้นะเพื่อนเฉพาะกันชนก็เกือบ 100,000 บาทแล้วอ่ะโหโคตรโหดเลยแล้วก็ลิ้นหน้าพวกนี้ก็คือเป็นของ CMST หมดเลยแต่ว่าปั้นขึ้นมานะสำหรับกันชนหน้าตัว StarTech เลยนะเพื่อนแค่ part CMST Forged Carbon อ่ะก็ 200,000 กลางแล้วเพื่อนเผลอๆน่าจะเกือบ 300,000 แล้วนะโหดมากแล้วคันนี้ยังมีถุงลมอีกนะเนี่ย เดี๋ยวให้ดู fitment มุมนี้ดีกว่าสวยดีเนี่ยเห็นไหมสีเขาเริ่มเปลี่ยนแล้วเห็นปะ นี่ให้ดูมุมนี้ เป็นไง โคตรเท่สีโคตรสวยสะดุดตาแน่นอนเพื่อนนะใครชอบกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละเดี๋ยวเราไปรับชม Tesla Model Y คันนี้กันเลยครับผมไป ครับทุกคนไปชม Tesla Model Y กันเลยครับผมไปหาทางพี่ไม้เลยพี่ไม้สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม
วันนี้มาชม Tesla Model Y หน่อยเนาะพี่เนาะ
ครับ ใช่ครับ Model Y
คันนี้หลักๆเลยคือทางเจ้าของรถเขาทำอะไรบ้างพี่ไม้
ครับ คันนี้มาตกแต่งเพิ่มเติมก็จะเป็น part ชุดแต่ง CMST ครับของที่ร้านเป็น Forged Carbon ครับรอบนี้
ทั้งคันเลยถูกไหมพี่ทั้งคันเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนั้นเพื่อนว่า
ทั้งคันครับ ใช่ครับ ครับ
Tesla Model Y คันนี้ทำอะไรบ้างบอกก่อนนะว่าคันนี้แต่งเยอะมากอ่ะเดี๋ยวไล่ตั้งแต่ด้านหน้าหน่อยพี่ไม้ว่าคันนี้มีทำอะไรบ้าง
ได้เลยครับอย่าง คันนี้แต่งมาเยอะพอสมควรนะครับอย่างกันชนหน้าเนี่ยเปลี่ยนเป็น StarTech แท้นะครับ
ครับผม
มูลค่าก็เกือบแสนแล้ว
กันชนหน้าเหรอพี่
ใช่ครับผมรวมทำสีมาแล้ว
อ่ะ ทุกคนเรามาดูด้านกันชนหน้าอันนี้คือเปลี่ยนใหม่เลยนะเป็นทรงเขาเรียกว่า
ใช่
StarTech ถูกไหมพี่
StarTech ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคแต่สวยมากเลยนะเพื่อนนะสำหรับใครสนใจนะเฉพาะกันชนหน้าประมาณเกือบ
ใช่ครับ
100,000 บาท
ใช่
รวมทำสีนะและอย่างลิ้นหน้าเป็น CMST ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ อย่าง ลิ้นหน้า CMST นะครับแต่เป็นการ custom ของที่ร้านให้ลูกค้าด้วยครับเพราะว่า StarTech เนี่ยลิ้นหน้าเขาจะน้อยมากนะครับต้องตรงรุ่นอย่างเดียวเลย
ครับพี่
<laughs> ทีนี้ก็มา custom ที่ร้านครับเราเป็นทรง CMST เลย
อ๋อโอเคโอเคก็ถ้าเกิดใครที่ขับ
ใส่ได้เลย ครับผม
Model Y อยู่อยากจะได้ทรงแบบนี้คุณก็ต้องใส่กันชนหน้า StarTech ก่อนถูกไหมพี่
ใช่ใช่ครับหรือว่ากันชนเดิมก็มีนะทรงใกล้เคียงประมาณนี้
อ๋อ ก็คือเราจะปั้นขึ้นมาเลย
ใช่ใช่ครับ
อ๋อโอเคโอเคนี่นะทุกคนกันชนหน้า StarTech แล้วก็ลิ้นหน้าเป็น
ใช่แล้ว ครับ
Forged Carbon แบบปั้นขึ้นมาเลยนะสำหรับทรง StarTech นั้นเพื่อนแต่ว่าเป็น
ครับ
forged ด้วยนะผมไปดูเนี่ย เป็น forged carbon ด้วยนะทุกคนสวยมากเลย forged carbon ก็จะมีมูลค่าแพงกว่าคาร์บอนธรรมดาถูกไหมพี่
ครับ แพงกว่า ใช่ครับราคาก็ดีเกือบครึ่งนึง
ครับผม ครับผมอย่าง part CMST รอบคันเทสลาเท่าไหร่อ่ะพี่
ครับ คันนี้มี wide body ด้วยก็อยู่ราวๆ 250,000 ถึง 280,000 แล้วแต่คาร์บอน
อ๋อก็ถ้าเกิดเป็น
ครับ
forged ก็จะแพงกว่าถูกไหมพี่
ใช่เป็น forged ก็จะขยับขึ้นไปหน่อยนึงครับ
โอเคก็คือมันจะทำยากกว่าเนอะพี่เนาะ
ยากกว่าครับ
โอเคต่อไปสีนิดนึงพี่อย่างคันนี้มันคือสีอะไรอะพี่
คันนี้น่าจะเป็นสีเหลือบๆนิดนึงครับลูกค้า wrap มาแล้ว
ครับผม
ไม่แน่ใจว่าสีมันคือสี silver grey อะไรสักอย่าง
มันเหมือนมันจะเป็นสีแมลงทับเลยเพื่อนเนาะ
ใช่ครับ
คือพอผมเดินอ่ะมันก็จะม่วงนะพอผมเดินไปข้างๆมันก็จะเป็นสีเขียวเพื่อนแต่สีสวยมากเลยเนาะ
ใช่ ใช่ครับ มันจะสวยเนาะ
สวยมากแต่ว่าถ่ายรูปยากมากเพื่อนเนี่ย
ใช่ครับ
ตรงโป่งตรงนี้ก็จะเป็นคาร์บอน forged เลยนะเพื่อนก็คือเป็นทรงของ
ฮะ
CMST เนาะเนี่ยให้ดู
ครับ
เขาจะมีตรงนี้นะกันชนหน้า1ชิ้น แก้ม1ชิ้นเนี่ยแล้วก็จะลามมาถึงสเกิร์ตข้างเลยนะ
ใช่ครับ
เป็น forged หมดเลยนะเพื่อน
เกิดข้างก็ฟอสหมดเลยทั้งชิ้นครับ
โอเคอ่ะเดี๋ยวเรามาดูล้อแม็กกันนิดนึงอย่างคันนี้ก็เป็นล้อ custom ถูกไหมพี่
ใช่ครับลูกค้าใส่มาเหมือนกันนะครับขอบ20
ครับผม
พร้อมยางก็น่าจะอยู่แสนกว่าบาท
ครับผมก็คือเป็นล้อ
ครับผม
forged นะเป็น 1ชิ้นเนาะพี่เนาะอันนี้เป็น1 ชิ้นโอเคโลโก้กลางก็คือจะ
ใช่ ใช่ครับล้อชิ้นเดียวครับผม
custom เป็นสัญลักษณ์เทสลานะก็คือเลือกได้เลยนะเพื่อนโอเค
ใช่เลือกเป็นลายเทสลามา ครับผม ใช่ครับ
เบรกคันนี้เจ้าของก็น่าจะไปทำสีถูกไหมพี่
ทำสีมาใช่ครับ
ก็คือให้มัน match กับสีรถนั้นเพื่อนตัวเบรกผมไม่ดูเนี่ยมันจะเป็นสีม่วงนะ สวยมากมันดูเข้ากับรถมากเลยเพื่อน
ดูจิตจาดีเนาะ
สวยมากสวยมากและอย่างคันนี้ช่วงล่างทำอะไรบ้างอะพี่
สวัสดีครับ ช่วงล่างเป็น on air นะครับเป็น ถุงลมใช่อันนี้คือกดลงมา
on air
down นิดนึงให้มันเตี้ยหน่อย
อ๋อก็คือเป็นช่วงล่างถุงลมถูกไหมพี่
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับผมถามเพิ่มพี่
ใส่มาก็ 150,000 มั้ง
ผมถามเพิ่มอย่างช่วงล่างถุงลมเงี้ยเวลาขับเร็วมันร่อนไหม
ครับ ครับ คันนี้ขับดีมากเลยนะครับ on air นี่ถือว่าจบสำหรับเทสลานะครับขับดี
ขับดีมาก เลยใช่ไหมพี่ ครับผมก็คือสามารถจอดกองแบบนี้ได้เลย
ใช่ใช่ครับ
ทุกคนเรา
กองจริงๆมันกองกว่านี้ได้อีกแต่ต้องใช้มือถือลูกค้า
อ๋อ
เชื่อมต่อใช่
โอเคทุกคนผมไม่ดูทรงนะเนี่ย เป็นไงอันนี้คือจอดเฉยๆนะมันก็จะได้ทรงแบบนี้เลยนะถ้าเกิดเวลาเราขับอ่ะเราก็จะยกมันขึ้นได้นะเพื่อนโอ้โหบอกเลยว่าสุดจริงเพื่อนนะเดี๋ยวพาไปดูของแต่งด้านข้างเพิ่ม อย่างด้านข้างก็จะมีตรงนี้นะครอบกล้องตรงนี้ก็จะเป็น Kevlar นะเพื่อนโอเคสเกิร์ตข้างเป็น forged นะเพื่อนนี่ทรง CMST เนาะนี่ ยาวไปเลย พอมันยาวมามันจะมารับกับโป่งอ่ะทุกคนดูดิเห็นปะ เนี่ยอันนี้คือโป่งด้านท้ายนะทรง CMST นะแต่ว่าเป็นแบบ forged นะด้านหลังก็มีทำสีเบรกมานะก็เป็นสีม่วงเหมือนเดิมเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูท้ายอย่างด้านท้ายมีจุดไหนบ้างอะพี่
ใช่ครับ ได้เลยครับ ครับ ด้านท้ายที่มีสปอยเลอร์ครับนี่สปอยเลอร์ก็ CMST เหมือนกันครับแล้วก็ diffuser ก็เป็น
ครับพี่
CMST
ครับผมก็คือ CMST Forged Carbon ทั้งหมดเลยทุกคนเรามาดูท้ายเนี่ย
forged carbon เหมือนกัน ใช่ครับ ใช่
ท้ายรู้สึกว่าเหมือนจะมีไฟบาร์ด้วยนะเพื่อนก็คือจะเป็นไฟหลังเพิ่มนะ
ใช่
diffuser เป็น forged carbon หมดเลยนะเพื่อนโหบอกเลยว่าใหญ่มากเนี่ยให้ดูนะ
ครับ
200,000 ปลายๆนะใครสนใจนะเพื่อนรอบคัน
ใช่
forged carbon
รายละเอียดการวางผ้าต่างๆมิติมันจะแบบล้ำๆออกมานิดนึงครับสวย
อันนี้คือไฟเบรกหรือว่าอะไรอะพี่
เป็นไฟเบรกครับ
อ๋ออันนี้คือเป็นไฟเบรกเลยโอเคโอเค
ใช่ครับ ใช่จริงๆมันก็ต่อได้หลายแบบนะต่อเป็นไฟหรี่ต่อเป็นไฟเบรกแล้วแต่ลูกค้าแจ้งเลย
อ๋อ
ครับผม
โอเคโอเคโหแต่สวยมากเลยเพื่อนเนาะชิ้นเบิ่มเลยตรงนี้ก็จะเป็นไฟบาร์นะพาดกลางเนี่ยตรงนี้แล้วก็จะมีตัว
ใช่ครับ สปอยเลอร์
ducktail เนาะตูดเป็ด
ใช่ครับผม ครับ
เป็นคาร์บอนเป็น forged นั้นเพื่อนเนี่ยว้าวๆแบบนี้เลยเป็นทรงของ CMST นะ โอเคเดี๋ยวเราไปดูภายในเพิ่มนิดนึงแล้วกันเพื่อนภายในรู้สึกว่าจะมีด้ามยกด้วยนี่ด้ามยกปั๊บ
ได้ครับ
ภายในเจ้าของก็มีทำมาด้วยนะเพื่อนน่าจะเป็นพวก ambient light เนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เนี่ยพวก ambient light ตรงนี้เพื่อน ก็คือทางเจ้าของรถเขาก็ทำมานะเนี่ย ambient light แผงประตูอะไรตรงเนี้ย เนี่ยแล้วก็ตรง tweeter อะไรตรงเนี้ยแล้วก็พวกเบาะตรงนี้ก็คือเป็น ของแต่งเพิ่มหมดเลยนะเห็นไหม ชุด ambient light ตรงเนี้ย พวงมาลัยก็เปลี่ยนนะเป็นพวงมาลัยยอกนะเพื่อนเนี่ยเห็นไหมก็จะตัดแบบนี้เลย
ใช่
แล้วก็จะมีหน้าจอหลังพวงมาลัยหน้าจอเล็กนั้นเพื่อนก็คือบอกแสดงค่าได้หมดเลยนั้นเพื่อนโหเฟี้ยวมากเลยคันนี้หลักๆภายในผมว่าน่าจะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาสรุปราคานิดนึงพี่ไม้
ใช่ ได้ครับ
อย่างคันนี้ Tesla Model Y รอบคันประมาณเท่าไหร่พี่ไม้
รอบคันกดดูน่าจะมี800,000
ประมาณ 800,000 ใช่ไหมพี่
<laughs> แต่งเยอะมากเลยครับคันนี้
ครับผมแล้วคันนี้เจ้าของมีแผนจะทำอะไรไหมพี่
จริงๆน่าจะจบประมาณนี้แต่กำลังเชียร์ฝากระโปรงอยู่ครับเป็นคาร์บอนไม่รู้แกจะอยากได้ไหมใช่ถ้าเป็นฝากระโปรงฟอสมันก็จะฮึบสวยเลย
อ๋อจะมีฝาเพิ่มใช่ไหมพี่กำลังเชียร์อยู่ ครับผมครับผมได้เลยพี่ไม้เดี๋ยวให้พี่ไม้ฝากร้านไทวันหน่อยพี่ปกติทำอะไรบ้าง
ครับ ได้เลยครับก็ร้านไทวันนะครับตกแต่งรถไฟฟ้าทุกรุ่นเลยตอนนี้ซิลกำลังมาแรงนะครับชุดแต่งกำลังมาเดี๋ยวฝากด้วยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณนะครับ
ครับพี่ ครับผม ได้เลยวันนี้ขอบคุณมากครับพี่ไม้
ได้เลยครับ
นี่นะเพื่อนคลิปนี้พามาดูนะ Tesla Model Y นะเพื่อนเป็นไงหล่อไหม ไม่เคยเห็นแน่นอนเนาะกันชนด้านหน้าก็เปลี่ยนนะเป็นของ StarTech นะอันนี้คือเป็นกันชนแท้นะเดี๋ยวให้ดู เนี่ย กันชนหน้าเขานะ เอาตรงนะผมก็ไม่เคยเจอเลยเพื่อนเทสลาเปลี่ยนกันชนหน้าเป็น StarTech นะมันก็ดูแปลกตาดีนะเพื่อนสวยๆแล้วก็ลิ้นหน้าอันนี้จะเป็นลิ้นหน้าแบบปั้นขึ้นมาเลยนะเป็นของ CMST เนาะก็คือปั้นมาสำหรับกันชนหน้า StarTech โดยเฉพาะเลยแล้วก็รอบคันก็คือจะเป็นชุดแต่ง CMST แต่ว่าเป็น forged carbon หมดเลยนะแล้วก็จะมีล้อ forged สั่งตัดเนาะเบรกเป็นสีม่วงนั้นเพื่อคือน่าจะไป dip สีมานั่นแหละแล้วก็ช่วงล่างให้ดูช่วงล่าง fitment เนี่ย ช่วงล่างคันนี้ก็จะเป็น ชุดถุงลมของ On Air นั้นเพื่อนนะก็อยู่ประมาณแสนกลางๆถึงแสนปลายๆนะก็แล้วแต่ร้านจะขายนะเพื่อนประมาณนี้นะใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยสำหรับ Tesla Model Y คันนี้นะครับ ก็เป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะกดไลค์กดแชร์ด้วยแล้วคลิปหน้าใครอยากจะดูรถอะไรอีกอยากจะดู Porsche ก็มีนะตัว992นะเพื่อนนะแต่งสวยมากใครชอบกดไลค์กดแชร์ด้วยวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผมบ๊ายบาย